ดีครับวันนี้รายการตามแสงไปจะมารีวิวเล่น Minecraft นะครับ
ครับ เราเข้าที่ Earth
ไอแลนด์
yes พาไปดูโลกของแสงเหนือใช่ไหม
ใช่ มาแล้ว
มาแล้ ว อ้าว อันนี้คือ บ้านแสงเหนือ
นี่ไงบ้านอย่างเงี้ย
นี่หูไหนไหนอย่าเพิ่งเราขอดูมุมสูงหน่อย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ว้าว โอเค พ่อ อ่ะ ไหน
อันนี้คือบ้านของผึ้ง อันนี้คือเล้าหมูกับเล้าไก่ บ้านสโนโกเลม ประตูนรก สระให้กบกับเรากระโดด แล้วนี่บ้านแสงเหนือแล้วนี่แพนด้า
อือหือ
อูฐเอาไว้ขี่ แล้วก็ระเบียงเอาไว้ฆ่าสัตว์ประหลาดเล่น
อือหือ
และก็ ในประตูมิติเปิดมาแล้วก็จะเจอของเอาไว้ฆ่าสัตว์ประหลาดในนั้นเล่น
อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราซูมลงไปดูบ้านผึ้งก่อน
เนี่ยตึ้ง เนี่ยผึ้ง น้อย3ตัว
อืม
อันนี้คือสิ่งป้อนอาหารมันก็เลยมี3ตัวนะ ตอนแรกมีหลายตัวแต่ตอนนี้เหลืออ๋อนั่นไงมี4ตัวแล้ว
อ๋อ อ๋อ ลูกต้องสร้างกรงกระจกไว้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันบินหนีใช่ไหม
อ่ะ ใช่
โอ้ มีไฟให้มันด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะใช่
น่ารัก
และนี้เห็ดน้ำตาลและนี่เราหมูกับเราไก่
โอ้ เหตุ โอเค ครับ แล้วนี่บ้านใครสีน้ำตาลเนี่ย
ติดกัน
ข้างหลังนี้
บ้านหมู่บ้าน
บ้านหมู่บ้าน
บ้านของชาวบ้าน
มีใครอยู่ไหม
นี่ไง
เอ้า ใครเนี่ยอยู่คนนึง มีเตียงให้เขาด้วยเหรอ
ไม่ใช่เด็ก พี่ครับขอเทรดหน่อย
<laughs> เทรดอะไร อ๋อเหรอเขามีอะไรให้เทรดด้วยอะลูก
นี่ไงเอาเอเบอร์มาแลกเอากระดาษมาแลกแต่2แนวล็อก
อ๋อ โอเค
2แนวล็อกขายไม่ได้
ครับ
และนี่บ้านของสโนโกเลม3ตัว
อืม อันนี้คือเลี้ยงไว้ดูเล่น
ใช่
อือฮึ อันนี้คือ
ให้ไปไหนต่อ
ไปดูประตูนรกสิ พาไปเยี่ยมชมนรกหน่อย ไปแล้วนะครับ
เอามัวซัวแล้ว
ใจเย็นหรอก แวบ โอ้ยเสียงน่ากลัวจังเลย เสียงน่ากลัวจังเลย
ผมแล้ว
เสียงน่ากลัวจังเลย
อย่างแรกเลยเอาธนูมาจะได้เอาไปฆ่าสัตว์ประหลาดเล่นบ๊ายบายนะอยากฆ่าสัตว์ประหลาดเล่นก่อน
อือหือ
สัตว์ประหลาด
เจอยัง
ยังไม่เจอเลยสักตัว
สีเขียวๆคืออะไรครับจุดๆเมื่อกี้
ไหน
ในซ้ายหันไปทางซ้าย เนี่ยเนี่ย
นี่หรอ
เออคืออะไร
มันคือเลเวล
เก็บไปสิ
ไม่อ่ะเพราะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเลเวลเพราะว่าเรา
อ๋อเหรอ
ไม่มีโหลดเลเวล
โอเค
เอา Dark Prismarine ต่อขึ้นไป
พาดูไกลๆหน่อยครับแล้วเดี๋ยวกลับไปแนะนำบ้านต่อแป๊บนึง โอเคไหนมีตัวอะไรบ้าง
นี่นั่นไงสับหลาดนั่นไง
โอเคจัดการมัน
อีกเลี้ย
ยิงเลยโดนไหม
โด นอีกที
ตายยัง หนีแล้ว
อีกที
เย่ อ๋ออันนี้ก็คือนรกใช่ไหม
นั่นไง Enderman
เอ๊ะได้ไหมไว้ทำอะไรอ่ะ
เอลเอา warp หนีไปแล้ว
อ๋อต้องฆ่ามันเหรอ
warp ไปไหนแล้วเนี่ย เอาหายไปแล้ว
อืม
warp หายไปแล้ว
อือฮึ
กลับบ้าน
วันนี้กลับบ้านก่อนไปพักผ่อน
มา ดูสิสิ่งเปิดจากระยะไกลได้
ดีมาก
นี่คือสไปเดอร์แมน ยิงใยเปิด
เอามืดเลย
กลับมาก็มืดแล้ว
ไป
กลับมามืดเหมือนเดิม
อันนี้ต้องสร้างสองชั้นเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกบมันจะกระโดดเข้าประตู กบมันกระโดดสูง
อือฮึโอเคทีนี้มาแนะนำบ้านแสงเหนือ
แต่เห็นต้องไปนอน
นี่นี่นี่ตรงนี้หลุมอะไรลูกบ้านนี้มีหลุมไว้ทำอะไร
หลุมกับดักให้สัตว์ประหลาดมันตกลงไปเวลาเดินข้ามก็ปิดแล้วค่อยเดินข้ามแล้วค่อยเปิด
ครับ อ่าฮะ อ๋อจะได้ไม่มีใครเข้าบ้าน
แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าบ้านไปนอน
แล้วบ้านแสงเหนือมีอะไรบ้างมีเตียงอันเดียว
เตียง
อย่าเพิ่งนอนสิไปดูชั้นสองก่อน
เอา
อุ้ยใครมา
ชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอเทศหน่อยครับมีอะไรบ้างถ้าเกิดไม่
มีอะไรไหม
มีแต่ของไม่มีประโยชน์ทั้งนั้นตีเลยตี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 
<laughs> มีแต่ของไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เลยทุกอย่างมีหมดแล้ว
อ๋อ โอเคอันนี้ปิดรั้วแล้วใช่ไหม มืดแล้ว
อันนี้คือเอาไว้ยิงธนูจากสัตว์ประหลาด
อือหือ
ได้เนี่ยมีธนู
อือหือ
ติดพิษ
อืม
ธนูเคลือบพิษเหมือนกับ ที่นรกเลยก็มี
โอ้โหนี่เดี๋ยวมีราวกันตกด้วยเหรอ
ใช่นี่
มีราวกันตกบันไดด้วยอ่ะน่ารักมากโอเก่งเออสุดยอด
อันนี้เป็นกระจก
ถูกต้อง โอเคแล้วเราก็หมดวันใช่ไหมแสงเหนือต้องทำอะไร
เอ๊ะ
เอเออ่ะไหนเอเอสิรีบเบส ใช่ไหมเอเอยัง
ลิฟเบสก็คือตื่น
อ้าวเหรอแล้วเมื่อกี้คือเอเอแล้วเหรอเอ้ยเช้าแล้วจริงด้วยอ่ะ
เนี่ยเช้าแล้ว
โอ้ morning
Good morning
ว้าวโอเค
เนี่ยขอมากระโดด
แล้ววันนี้เออไหนกระโดดโชว์หน่อยสิ
ตื่นมาก็กระโดดเลยออกกำลังกาย
อ๋อออกกำลังกายยามเช้า กระโดดไปกระโดดมาดึงดึงเอาตกน้ำ
ตกน้ำ
เยี่ยมแล้ววันนี้ภารกิจแสงเหนือทำอะไรสร้างอะไรต่อ
ไม่มีอะไร สร้างบ่
จะไปสร้างอะไรต่อ
อ guardian กับ Elder Guardian
บินมาแล้ว
ตอนแรกเพิ่งสร้างได้แค่กระจกเอง
อือหือ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวมาเจอตอนสร้างเสร็จ
มาเจอตอนสร้างเสร็จนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย